วันนี้ Lazy Day มาหาอะไรสนุกสนุกทำดีกว่า
โอ้โห ท้ามาขนาดนี้จัดไปสิครับ
นี่คิมเตรียมไว้แล้วค่ะ แอทแทค 3D หลายแพ็คด้วยค่ะ ยังไงก็ไม่กลัว
จะให้ดมอะไรยังไงว่ามาเลย
สวัสดีครับพี่อ้อม Happy Birthday นะครับ ขอฝากคลิปนี้เป็นของขวัญให้พี่อ้อมนะครับ มีความสุขมากๆครับ ก็ธุรกิจประสบความสำเร็จนะครับ ขอให้ลูกค้าเยอะๆนะครับพี่อ้อมครับ Happy Birthday